สวัสดีชาวราศีกรกฏทุกท่าน ดวงชะตาวาสนาของราศีกรกฎเมื่อย่างเข้าสู่ปีพศใหม่ ต้องบอกว่าท่านจะเริ่มต้นปีด้วยความสุขและความบันเทิงเริงใจ เพราะดาวคู่พุธกับดาวศุกร์ที่ยังโคจรอยู่ในภพปุตตะ และนั่นย่อมส่งผลให้บรรยากาศของการดำเนินชีวิตเต็มไปด้วยความสนุกสนานกับเพื่อนฝูงและญาติพี่น้อง มีทั้งการเดินทางไกลไปมาหาสู่กัน รวมไปถึงโชคลาภกับลาภลอยที่มีผลต่อเนื่องมาจากช่วงปลายปีหกหกมาถึงต้นปีหกเจ็ดแต่ช่วงสัปดาห์ที่สองของเดือนสำหรับราศีกรกฎนั้นจะมีความโดดเด่นทางการเงินเกิดขึ้นมากกว่า เมื่อดาวเจ้าเรือนการเงินย้ายออกจากความเป็นอริ นี่จะเป็นช่วงเวลาที่ทั้งเงินทองและผลประโยชน์ทางการเงินจะโดดเด่นขึ้นมา แม้มีปัญหาทางการเงินท่านก็สามารถคลี่คลายไปได้ ท่านจะมีความกระตือรือร้น กล้าคิดกล้าทำ และจะมีความสำเร็จให้เห็นเด่นชัด ขอเพียงให้ท่านไม่หยุดยั้งความพยายามที่มีอยู่ท่านใดที่ต้องลงแข่งขันชิงชัยก็สามารถเอาชนะศัตรูคู่แข่งได้อย่างราบคาบ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับว่าปัญหาเล็กๆน้อยๆจะมีเข้ามารบกวนอยู่บ้าง แต่ท่านจะสามารถจัดการกับมันได้ ถึงแม้ว่าดาวการงานของท่านจะอยู่ในภพอาริอยู่ แต่ก็มีดาวพระเกตุร่วมโคจรอยู่ในดวงการงานเช่นกัน โชคจากเพศตรงกันข้าม จากความรักใคร่เสน่หาจะได้รับการช่วยเหลือจากบุคคลที่ช่วยชี้แนะช่องทางให้มีทั้งโชคแบบลาภลอยจากการที่ดาวเจ้าเรือนลาภะกำลังโคจรอยู่ในภพปุตตะไปตลอดสามไตรมาสแรกของเดือน และนี่คือช่วงเวลาที่ท่านจะมีเงินเข้ามาแบบเหนือความคาดหมาย หรือท่านจะเรียกว่าแบบฟลุกๆก็ย่อมได้ และโดยรวมแล้วท่านจะมีรายได้มากกว่ารายจ่าย ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านไว้ณที่นี้เลยนะครับ และสุดท้ายคือสิ่งใดที่ท่านต้องระวังถ้าเรื่องความรักช่วงต้นเดือนจะหวานชื่น แต่ครึ่งหลังกลับจะมีคู่แข่งเข้ามาสอดแทรก หากพบว่าความรักของท่านเริ่มขาดรสชาติก็ต้องรีบเติมน้ำตาลด่วนเลยนะครับ ส่วนสุขภาพของท่านไม่มีปัญหา บางท่านอาจเหนื่อยล้าอ่อนเพลีย แต่ก็ไม่ถึงล้มหมอนนอนเสื่อ เรื่องนี้ท่านสบายใจได้ แต่สิ่งที่ต้องระวังมากกว่าก็คือคำพูด และการเซ็นเอกสารตกลงทำสัญญา ถ้าไม่รอบคอบท่านมีโอกาสผิดใจกับคนใกล้ชิดได้ธุรกิจการงานก็อาจมีคู่แข่งที่ไม่เปิดเผยตัว รวมไปถึงคนใกล้ชิดที่ลอกคราบออกจากงูเขียวกลายเป็นงูเห่าก็เป็นไปได้ ไปจนถึงคนแปลกหน้าเข้ามาล่อลวงให้ร่วมลงทุน ทั้งหมดนี้มองข้ามไม่ได้นะครับ แต่ความเป็นมหาจักรของดาวศุกร์ก็สามารถตีความหมายออกมาในทางที่ดีกับเจ้าชะตาได้ว่า ท่านจะแก้ไขปัญหาให้ลุล่วงไปได้ และปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสมหวังในทุกสิ่งที่ท่านตั้งใจและขอให้เงินทองไหลมาเทมาตลอดทั้งปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เลยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม